ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสี่เรียกประชุมผู้บังคับการ สิบสอง จังหวัดวางแผนปราบปรามผู้มีอิทธิพลตามนโยบายของรัฐบาลนะครับ โดยให้แต่ละจังหวัดนั้นไปตรวจสอบข้อมูลเชิงลึกเพื่อวางแนวปฏิบัติให้ชัดเจนครับ พลตำรวจโทบุญเลิศใจดิษฐ์ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสี่เรียกประชุมผู้บังคับการตำรวจภูธรทั้ง สิบสอง จังหวัด เพื่อวางแนวทางปราบปรามผู้มีอิทธิพลตาม สิบหก ฐานความผิด เน้นไปยังกลุ่มฮั้วประมูลงาน ค้ายาเสพติด มือปืนรับจ้าง และกลุ่มดอกเบี้ยเงินกู้นอกระบบ ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสี่เปิดเผยว่าทั้ง สิบสอง จังหวัดมีข้อมูลของกลุ่มต่างๆอยู่แล้ว แต่ว่าต้องให้เวลาตรวจสอบข้อมูลล่าสุดของแต่ละกลุ่มอีกครั้ง ขั้นตอนการทำงานนั้นมีทั้งออกหมายเรียกมาให้ข้อมูล และเรียกคุยในทางลับเพื่อให้หยุดพฤติกรรม ส่วนผู้ที่มีหมายจับเดิมเดิมนั้นสามารถจับกลุ่มได้ทันที ส่วนที่จังหวัดมหาสารคามนะครับ ทหารตำรวจและฝ่ายปกครองสนธิกำลังเข้าตรวจค้นเรือนจำกลางจังหวัดตามนโยบายปราบปรามผู้มีอิทธิพล พุ่งเป้าไปที่ผู้ต้องขังคดียาเสพติด ที่อาจจะลักลอบนำโทรศัพท์มือถือเข้าเรือนจำเพื่อใช้สั่งซื้อขายยาเสพติดครับ